ด้วยนะครับคือผมจะมาถ่ายคลิป รี Minecraft รีวิว mod ปืนนะครับ mod ปืนเป็น mod ปืนเครดิตของพี่เอออะไรผมจะทิ้งดาวน์โหลดแล้วก็ทิ้งทิ้งลิงก์เครดิตไปให้นะครับ เรื่องวันนี้เราจะมารีวิว mod ปืนนั่นเองครับ mod ปืนก็จะมีกี่ปืนเนี่ย สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเศษปืน กระสุนก็จะมีประมาณนี้ ส่วนไข่ก็จะมีสอง ส่วนชุดเกราะก็จะมีแบบนี้ผมใส่ชุดเกราะให้ดูก่อน เนี่ย โหโคตรเท่ เนี่ยถ้าใส่ลงกันก็จะกลายเป็นแบบนี้แหละ ซึ่งเท่ใช้ได้ ส่วนส่วนของปืน ไล่เรียงกัน ซึ่งปืนก็มี หลายกระบอกกันนะ ส่วนไอ้สองอันนะผมไม่รู้นะว่าอะไร ซึ่งมารีวิวปืนกัน ซึ่งถ้าคนกดนั่งย่อก็จะเล็ง ถ้าคุณแบบ นี่ผมมารีวิวนะ เนี่ยมีสามสิบนัด เนี่ย ก็ ก็ถ้าฆ่าโกเลมได้ก็ อะไรวะ ประมาณสิบ หกนัดไม่สิบแปดนัดต้องประมาณสิบแปดนัดครับ ส่วนกระสุนมันก็จะมีบอกอยู่ ซึ่งผมเอากระสุนมา กระสุนมันก็เป็นเบียแบบแบบเช่น เออห้าจุดห้าหก x สี่ สี่ห้ามม เอ็ม เอ็ม นี่แหละ ก็จะประมาณนี้เลย ถ้าคุณจะรีถ้าคุณจะ reload เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ คุณกดตีธรรมดามันมีแอนิเมชันไหม ยังไม่มี ซึ่งปืนต่อไป ก็ใช้กระสุนเดียวกันกับไก่ปืนเมื่อกี้ เอ เค หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็นี่คือ ยู เอ็น เอ่อ เอ ยู จี คือ คือเท่นะทุกคน ซึ่งไปสู่กัน damage สอง สี่ ก็ใช้ประมาณเก้าแล้วถึงโกเลมตาย ก็ได้ไปแรกกันนะ ส่วนเราจะไปใช้กระสุน นี่ ส่วนปืนธรรมดามันก็ไม่มีอะไร ต่อไปเออปืนเออปืนอะไรอ่ะ ไม่ค่อยรู้ชื่อเลย เออมันก็ใช้กระสุนแบบเดียวกันนะเมื่อกี้นั่นแหละ อืมผมลองเล่นก่อน นี่นะ กัน อืม โอ้ ใช้หลายอัน ซึ่งมันการจะ อืม ส่วน เออ อันนี้มันก็ปืน เออ ชื่อแบบเดียวเมื่อกี้แค่มันเป็น จี เจ็ด ลบ ซี เอช แบบนี้ มีอยู่สิบนัด สามทีตาย damage แรง ผมต้องเบาเสียงหน่อย อืม อืม ส่วนส่วนการใช้กระสุน นี่ แค่มันก็ไม่มีแอนิเมชั่น ก็ปืนพก จี สองเลย เนี่ย มีสิบห้านัด หมดสิบห้านัด ใช้กระสุน ต่อไปปืนอะไรไม่รู้ มีอยู่สามสิบนัด โอ้มันเป็นแรงเหมือนกันเนี่ย ก็จะมีประมาณปืนแบบอ่ะเวลาเจ็ดศูนย์ อืม ต่อไป เออ มันเหมือนปืนร้อยนัด เออ ปืนร้อยนัด โอ้โห รัว ไป ปืนต่อไป อันนี้มัน มินิ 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 นี่หว่า อันนี้ พี เอ็ม สาม อ่ะ โอ้ยิงหลายนัด ไป ปืนต่อไป reload โอ้ ปืนนี้ยังไม่ได้ดูการ reload เลย นี่ โอ้ ตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะ ส่วนปืนอันนี้เห็นไปแล้ว ไป นี่คือ sniper ตัวย่องเลยกลายเป็นเด็ก โอ้ อุ้ย กี่นัดตาย สองนัด เอ้า ท้ายคู่เลย มันยิงทะลุเนี่ย ไป อีกสองกระบอก เอส เอส หนึ่ง อืม โอ้ย ดีด ส่วนการ reload reload โอ้ ไป reload ซึ่งรู้ว่ามีระเบิดหรือเปล่าไม่ใช่ ซึ่ง ก็จะมีไข่ ขึ้นมา เบอร์ชื่ออะไรนี้ปา ที เอ็น ไอ เออ อู้ชั่วชั่ว ไหน ของเซ็งอะซึ่ง อุ้ย ซึ่งจะลองปล่อย ซัว ขอให้ทุกคน อืม คนนี้มันละ ซึ่ง นี่กดไป แล้วกดตรงนี้ ซึ่งก็มันก็จะมีปืนให้เลือก เออ มินิมินิอ่ะ ซึ่งสต็อก แบบ เออ อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ที่เมื่อกี้อะไร หน้าตานี่ เอานี้เหรอ ซึ่ง การรีวิวของผมก็มีแค่นี้แหละทุกคน อีพีหน้าเป็นไรผมก็ไม่รู้ ซึ่ง ซึ่งเจอกันคลิปคลิปหน้า เฮ้ยกดจบเลย <laughs> อืม เอา